สวัสดีค่ะ พบกับ channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูพิซซ่าเวียดนามมานำเสนอค่ะ ก่อนที่จะไปดูว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้างและมีที่ทำยังไงนะคะ ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ ไส้กรอกนะคะ ใช้ตามชอบเลยค่ะ จะเป็นไส้กรอกชีสหรือแบบธรรมดาก็ได้ค่ะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ชีสค่ะ ชีสสำหรับโรยหน้าเราใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ต้นหอมนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ และซอสสำหรับราดพิซซ่านะคะ เป็นซอสมายองเนสกับสลัดครีมรสชีสค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากตั้งกระทะนะคะ เราไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะคะ เราใส่แผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่นะคะ แล้วก็ เจาะไข่แดงให้แตกค่ะ แล้วก็เกลี่ยไข่นะคะ ให้ทั่วๆแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ตามแบบในคลิปนี้ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ ให้ถึงตรงด้านขอบด้วยนะคะ พอไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ ไส้กรอกนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำมาทำนะคะ เราไปเข้าไมโครเวฟให้ไส้กรอกนี้สุกก่อนนะคะ ค่อยๆเรียงไส้กรอกลงไปค่ะ ได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะโรยมอสซาเรลล่าชีสลงไปค่ะ โรยไปทั่วๆแผ่นนะคะ ค่อยๆโรยไปให้ทั่วๆแผ่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำเองนะคะ เราก็จะใส่ชีสเยอะๆได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ โรยต้นหอมลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็ยังใช้เป็นไฟอ่อนอยู่นะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะไหม้ด้านล่างนะคะ จากนั้นเราก็ราดซอสมายองเนส แล้วก็ สลัดน้ำสลัดรสชีสลงไปค่ะ โรยไปให้ทั่วๆแผ่นเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พิซซ่าเวียดนามค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ทำเป็นของว่างยามบ่ายก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ลองทำตามกันดูนะคะ พิซซ่าเวียดนามค่ะ ขอบคุณค่ะ